สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน การทำศึกสงครามกลางทะเล ยุทธนาวีเกาะช้าง เป็นเหตุการณ์สู้รบทางเรือที่เกิดขึ้นจากกรณีพิพาทอินโดจีน อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ฝ่ายไทยเรียกร้องให้ปรับปรุงเส้นเขตแดนไทยอินโดจีนฝรั่งเศสเสียใหม่ โดยใช้แนวร่องน้ำลึกเป็นเกณฑ์ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และตามหลักความยุติธรรมแล้ว การเรียกร้องให้ฝรั่งเศสคืนดินแดนฝั่งขวาของแม่น้ำโขงที่ฝรั่งยึดไปให้ไทยกลับคืนนี้เอง จึงเป็นชนวนของยุทธภูมิการรบในครั้งนี้ ที่เกิดขึ้นบริเวณด้านใต้ของเกาะช้าง จังหวัดตราด ทะเลฝั่งตะวันออกของไทยเมื่อวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2484 ต่อมาภายหลังหลังจากสิ้นสุดสงครามลง ทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาพปกติ แต่ก็เป็นไปอย่างช้าๆ เพราะความยากจนของคนสมัยนั้น